ผาด่านเกี้ยวสามลีครับ
วันนี้พิกัดร้อยร้อยห้านะโอ้โหจริงๆมัน น่าจะเกินกว่านี้ร้อยห้านี่เคยชกไหมหรือว่าชอบไหมมันบีบไหม
เคยไม่ปกติต่อยร้อยสี่ครับ
อ๋อว่าก็ร้อยห้าก็ไม่มีปัญหาเลย
ครับผม
ก็ต้องไม่ไม่ต้องคุมเยอะ
ครับ
ซ้อมอยู่แก้วสำริดเหรอ
ครับ
กี่วันรอบนี้
สองวันที่ครับ
เป็นไงเราเป็นมวยสไตล์
เตะขาถอยมาครับ
เตะขาต่อยหมัดเราเมื่อกี้ถ่ายรูปยัง
ใครรู้ไหมครับ
เป็นไงใครสูง
น่าจะพอๆครับ
พอกันเราเจอกับมงคลชัยเราเคยชกกับเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเห็นก็ไม่ก็เป็นมวยประเภทยังไง
น่าจะเป็นฝีมือครับ
ฝีมือเราเรามวยประเภทเตะขาต่อยหมัดเวลาเจอฝีมือต้องทำไงเดิน
เดินครับ
เตะไว้ก่อน
ครับผม
กำลังเราพร้อม ร่างกายเราดีนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบสามไอ้ยี่สิบสี่ครับ
ผลงานเราเป็นไงล่าสุด
ชนะน็อกเทเสรีครับ
ที่ไหน
ราชดำเนินครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสี่ครับ
อ๋อร้อยสี่แล้วก่อนนะสองไฟเป็นไงผลงาน แพ้ด้วยนะ
ชนะครับ
ชนะหมดเลยเหรอโอ้ยชนะมากี่ไฟเนี่ย
ครับผม สามไฟล์ครับ
เฮ้ยฟอร์มดีนี่มาถ้าร้อยสี่วันนี้ร้อยห้านะ
ครับผม
มั่นใจไหมร้อยห้าเนี่ย
มั่นใจอยู่
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
อ่ะเป็นคนจังหวัด
ลำพูนครับ
ลำพูนนะอู้เหนือเลย <laughs> นักเรียนนะอ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าลำพูนนะนี่เหนือเจ้าโอ
สวัสดีครับผมมงคลชัยเกียรติชัยวัฒน์ครับ
หรือวัดซ้อมอยู่ไหนเนี่ย
ซ้อมอยู่สอสมัยครับ
สอสมัยมาซ้อมกี่ไฟหรือว่าอยู่นี่เลย
มาซ้อมได้สองไฟต์แล้วครับไฟต์นี้ไฟต์ที่สองครับ
สองไฟแล้วนะ เราพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยห้าครับ
เมื่อเช้าเหยี่ยวตาช่างเป็นไงบ้าง
ร้อยห้าจุดจุดสี่ครับ
ตอนนี้ผ่านฉลุย
ครับ
เราพื้นเพเป็นมวยยังไง
มวยฝีมือครับ
เห็นคู่ต่อสู้เขาไหมเมื่อเช้าถ่ายรูปนี่ใครเสียเปรียบได้เราได้เปรียบอะไรเขาบ้าง
เห็นแล้วครับ
เตี้ยกว่า เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
ห้าสิบเอ็ดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบห้าครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไง
สามไฟต์รวดชนะครับ
ชนะหมดเลยนะร้อยห้านี่เหรอ
ไม่ครับต่อยไปปล่อยด้วยก็ร้อยสิบด้วยครับ
ร้อย แต่เวทที่ดีที่สุดเลยร้อยห้าหรือว่าร้อย
ร้อยห้าครับ
ร้อยห้านี่สบายสบาย
ครับ
ไม่ต้องคุมเยอะนะเราเป็นคนจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เห็นไหมผาด่านก็เป็นมวยประเภทไหน
มวยหมัดเตะขาครับ
ของเราอะ
ฝีมือครับ
ฝีมือเคยเจอมวยอย่างนี้ไหม
เคยครับ
ต้องใช้อะไรไปสะกดเขาวันนี้
ซ้ายครับ
สายนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้คู่แรกเปิดหัว
ฝากแรงใจแรงเชียร์ให้ผมด้วยครับ
เต็มที่
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ